ปลูกต้นนางกวักนะครับผม ก็ กำลังขุดหลุมอยู่นะครับผม ก็ขุดธรรมดาครับผมพอแต่อยู่นะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมต้นนางกวักนะครับผม ก็มันขึ้นอยู่ ตรง มะนาวนะครับผม พอดีมันขึ้นอยู่ตรงต้นมะนาวนะครับผม มะนาวก็ลูกดกมากครับลุง ก็เลยว่าจะชำแหละออกนะครับผมชำแหละปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผม ปลูกไว้ตรงนี้นะครับผม หน้าบ้านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมต้นนางกวักนะครับผมกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับผม นี่ครับผม ต้นนางกวักยังสวยเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะถอนตรงนี้นะครับ ถอนแล้วก็ค่อยเอาไปปลูกนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ออก นี่นะครับผม ก็ ชำแหละปลูกได้หลายจุดเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยชำแหละเอานะครับผมปลูกง่ายนะครับผมต้นนางกวักนะครับผม สวยงามนะครับผม ถ่ายไปด้วย เนี่ยครับผม สวยงามมากเลยครับผม เจอฝนก็สวยเลยนะครับผม เดี๋ยว ค่อยชำแหละแล้วปลูกนะครับผม เพราะว่าอยู่ตรงนี้มัน จะทำให้มะนาวไม่มีลูกนะครับผมมันแย่งกันนะครับผม มันขึ้นมาสงสัยมาจากดินนะครับผม ต้องไป นะครับผมเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับผมต้องชำแหละออกนะครับ อีกต้นนึง ต้นนี้ นี่นะครับผม สวยงามครับต้นนางกวักนะครับผม แต่ไม่ใช่ใบด่างนะครับผม ใบธรรมดานะครับผมถ้าใบด่างเขาว่ามีราคานะครับผม อันนี้มันเหลืองนะครับผมไม่ได้ด่าง <laughs> นะครับผมเดี๋ยวให้ น้องบอลปลูกนะครับผม นี่ฮะน้องบอล เป็น ไปใส่ต้นนู้นก่อน เดี๋ยวไปดูปลูกแบบง่ายๆเลยครับผมเอาไว้หน้าบ้านนะครับ นี่ปลูกแล้วเอาดินถมเลยนะครับ นี่นะครับ ปลูกแบบง่ายๆเลยครับผม เอาละใส่ให้แน่น ปุ๋ยไม่ต้องใส่นะครับผมเพราะว่าดินเป็นดินสมัยก่อนมันมีปุ๋ยอยู่แล้ว เพราะว่า เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังนะครับผมให้มันขึ้นก่อน นี่นะครับ ปลูกให้มันตรงนะตรง ให้มันได้องศานะครับผม นี่นะครับผมน้องบอลนะครับผมมาช่วยปลูก นะครับผม เป็นต้นนางกวักนะครับผมกวักเงินกวักทองนะครับผม ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นสิริมงคลนะครับผม ตรงนี้อีก เอาตัวต้นเดียวๆนะมา นี่นะครับผม เนี่ยขุดหลุมแบบปลูกง่ายๆครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับผมนางกวัก เอาต้นเดียวก่อนอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวชำแหละก่อน นะครับ ปลูกเข้าไป เนี่ยปลูกง่ายๆครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับผม คือไม่เน้นใส่กระถางนะครับผมถ้าใส่กระถางมันก็โตแล้วก็จายทั่วเลยครับผมกระถางก็แตก จะปลูกแบบ ไว้ในดินเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ปลูกแล้วก็สวยนะครับหน้าบ้านเราก็สวยนะครับผม นี่นะครับผม ตัดดีๆ นะครับ
ក៏ផ្ទះគេហើយបាត់ឡង
นี่นะครับผม
แมวเมาเงี้ยใหม่มาเต็ม
นี่นะครับผม ก็ปลูกหน้าบ้านง่ายๆนะครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับผมเพราะว่านางกวักเป็น นางกวักที่ปลูกง่ายนะครับพันธุ์นี้ ครับผมก็แค่ขุดดินแล้วก็ใส่ ปลูกก็รอดนะครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับผม ใบก็เขียวสวยงามมากครับผม นะครับผมเดี๋ยวน้องบอลเป็นคนปลูกนะครับผม เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
เลือกเลยละ
เนี่ยนะครับผม ครับผม วิธีปลูกต้นนางกวักนะครับผมง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับผม ครับผม นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิป เพียงเท่านี้นะครับผม ก็พามาชมต้นนางกวักนะครับผมมันขึ้นมาจากธรรมชาติผมเห็นแล้วก็เลยขุดมาปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ